เดี๋ยวเราจะมีเป็นบัตรคิวให้ค่ะ ระหว่างที่รอนะคะสามารถเดินชมค่ะตัวผลิตภัณฑ์รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าของเราได้ ซึ่งวันนี้เรามีข้อเสนอสุดพิเศษภายในงานนะไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของการฟรีดาวน์ศูนย์บาทออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์แล้วก็ยังมีค่ะเงินซับดาวน์ให้หรือว่าเป็นส่วนลดสูงสุดถึง ห้าพัน บาทค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเรายังมีในส่วนของทะเบียนพรบประกันรถหายแล้วก็ยังมีค่ะในส่วนจากของ gift set นะคะจากยามาฮ่าเรามอบให้อีกด้วยใครอยากเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าวันนี้แบบไม่ต้องมีเงินดาวน์ต้องรีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะคะเริ่มตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาค่ะจนไปถึงช่วงเวลาประมาณสามทุ่มตรงซึ่งวันนี้เรามีกิจกรรมสุดพิเศษไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของการแข่งขันส้มตำครกแตกนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของกิจกรรมฟินเลลี่นะคะจะพาทุกท่านค่ะขับขี่ไปรอบอำเภอนะคะภูเขียวเพื่อที่จะไปหารหัส ซี อาร์ นะคะโดยการสแกน คิว อาร์ Code ไปทั้งหมด สี่ จุดนั่นเองและหลังจากนั้นค่ะกลับมาแล้วนะคะก็จะมีในส่วนของกิจกรรมด้านบนเวที cover dance นะคะจากน้องๆเดี๋ยวเราจะได้รับชมก็รับฟังกันแน่นอนค่ะหลังจากนะคะกิจกรรมทั้งหมดจบลงในช่วงเวลาประมาณสองทุ่มตรงค่ะเราจะมีมินิคอนเสิร์ตนะคะจากศิลปินคุณเบียร์พร้อมพงษ์ค่ะมามอบความสุขให้กับชาวภูเก็ตทุกท่านวันนี้ใครนะคะที่อยากจะมาร่วมกิจกรรมหรืออยากจะมาออกรถค่ะสามารถเดินทางมาได้เลยนะคะรวมไปถึงตอนเย็นค่ะเรามีมินิคอนเสิร์ตของคุณเบียร์พร้อมพงษ์ที่จะมามอบความสุขให้กับชาวอำเภอภูเขียวทุกท่านแน่นอนเรียนเชิญกันได้เลยนะคะและก็ท่านไหนค่ะที่ออกรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟินนะคะกับทางถาวรยามาฮ่าอย่าลืมนำรถของท่านค่ะมาเปลี่ยนถ่ายมาเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็เติมน้ำมันฟรีเต็มถังกันอีกด้วยเรียนเชิญเลยนะคะบริเวณภายในงานค่ะในโดรมของเราก็จะมีร้านค้าพ่อค้าแม่ค้านะคะมาอำนวยความสะดวกไม่ต้องเดินไปไกลของกินเครื่องดื่มครบนะคะจบที่นี่ที่เดียวเลยมาที่งานของเรานะคะก็จะมีในส่วนของน้ำดื่มไว้บริการด้วยนะคะ และก็ยังมีค่ะในส่วนของรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าที่อยู่ฝั่งด้านซ้ายมือเรานำมาจอดโชว์เราไม่ได้มาให้ดูเฉยๆนะเรานำรถมาแจกฟรีฟรีดาวฟรีทะเบียนพรบประกันรถหายและก็ยังมีของแจกของแถมอีกมากมายค่ะจากทางถาวรยามาฮ่าเรามอบให้วันนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะในส่วนของยามาฮ่าฟินนะคะพระเอกภายในงานเลยนะคะก็จะเป็นตัวเอกนะเป็นพระเอกสุดหล่อเพราะว่าเขาเป็นรถครอบครัวระดับพรีเมียมดาวโดยที่ไม่ต้องมีเงินก็สามารถที่จะออกรถเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟินเราได้และก็นะคะเรายังมีในส่วนของระบบค่ะนี่มาดูกันก่อนว่านะคะเราจะมีในส่วนของระบบ บี บี เอส นี่แล้วก็มีในส่วนของซีรวมมีล้อแม็กแล้วก็นะคะแม็กสีทองราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้สูงมากทุกท่านสามารถจับต้องได้แน่นอนและก็นะคะพิเศษยิ่งกว่านั้นเขาออกแบบดีไซ มานะเป็นรถครอบครัวระดับพรีเมียมเหมาะกับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของในเมืองก็ดี หรือท่านไหนบอกว่าต้องใช้ขับขี่ในระยะทางไกลเขามาพร้อมกับนะคะในส่วนของการประหยัดน้ำมันขับขี่ปลอดภัยแน่นอนค่ะเข้ามาดูกันก่อนได้นะคะวันนี้เราจอดโชว์มีหลากหลายสีให้ท่านได้เลือกอยากจะได้รถครอบครัวที่ประหยัดน้ำมันนะคะแล้วก็พิเศษยิ่งกว่านั้นนะคะในส่วนของข้อเสนอภายในงานแคมเปญสุดพิเศษออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์จ่ายเพียงแค่ศูนย์บาทนี่รับรถสวยๆกลับบ้านไปได้เลยนะคะนี่คือพระเอกภายในงานก็คือเจ้ายามาฮ่าฟินหนึ่งร้อยสิบห้านั่นเองค่ะถัดมาฝั่งด้านนี้ค่ะโซนของ automatic นะคะยามาฮ่าฟีโน่วันนี้ก็เริ่มต้นฟรีดาวน์เช่นเดียวกันแกรนด์ฟีโน่ไฮบริดคอนเนคเต็ดค่ะเป็นตัวใหม่ล่าสุด เพราะมาพร้อมกับระบบนะคะในส่วนของไฮบริดค่ะเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอยู่ฝั่งด้านหลังนี้นะคะเอาใจวัยรุ่นแล้วก็เอาใจสาวที่แบบว่าชอบในส่วนของความ luxury นะคะตัวนี้ก็ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน แล้วก็ระบบฟังก์ชันการต่างๆนะคะครบครันพร้อมกับระบบการประหยัดน้ำมันด้วยค่ะถัดมาค่ะดูฝั่งด้านหน้ากันเลยค่ะเป็นน้องใหม่ล่าสุดนี้กับเจ้าตัว Fazzio นะคะเป็นรูปแบบใหม่ที่ไม่เหมือนใครเพราะว่าเขาออกแบบรูปทรงมาให้เป็นทรงแคปซูลเป็นทรงแคปซูลที่เขาเรียกว่าล้ำนำสมัยสีสันน่ารักสดใสนะคะแบบ colorful เลยนะคะตัวนี้เหมาะสำหรับวัยรุ่นเหมือนน้องแพทนะคะอายุสิบห้า <laughs> ได้หมดนะคะแล้วก็ด้านหน้าค่ะเขาจะมี ช่องอำนวยความสะดวกต่างๆค่ะสามารถใส่แก้วน้ำได้หรือว่าสามารถชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือได้นะคะตัวนี้นะคะก็สามารถเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะกับเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Yamaha Fazzio ซึ่งมีหลากหลายสีให้กับทุกท่านได้เลือกค่ะฝั่งด้านโน้นนะคะเอาใจแนวสไตล์วินเทจกันนิดนึงค่ะกับ เอ็ก เอส อาร์ หนึ่งห้าห้า มาพร้อมกับเขาเรียกว่าเป็นสีฟ้าพาสเทลนี้ตัดกับเบาะสีน้ำตาลนะคะตัวของรถจะมาพร้อมกับสีดำให้มีความวินเทจและก็มีความสวยงามที่ลงตัวมากยิ่งขึ้นค่ะกับเจ้าตัวนะคะ Yamaha เอ็ก เอส อาร์ หนึ่งห้าห้า นี้นะคะเราก็มีข้อเสนอภายในงานสุดพิเศษให้กับทุกท่านอีกด้วยท่านไหนสนใจนะคะอยากจะออกรถ Yamaha วันนี้ต้องรีบมาได้แล้วนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของเงินซับดาวน์สูงสุดถึง ห้าพัน บาทเราจะนำไปใช้ในส่วนของการลดเงินดาวน์ก็ได้หรือจะใช้ผ่อนในค่างวดงวดถัดไปก็ดีนะคะวันนี้เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ค่ะ ใครที่บอกว่านะคะอยากจะได้ในส่วนของ ซี ซี ที่ขยับขึ้นไป ซี ซี ที่สูงขึ้นไปค่ะเจ้าตัว เอ็ม พี หนึ่งห้า ก็มีนะคะแล้วก็มี อาร์ สิบห้า เอ็ม ฝั่งด้านโน้นนะคะชอบแบบไหนอยากจะได้เป็นแนวสปอร์ตหรือว่านะคะแนวเท่ๆรวมไปถึงค่ะฝั่งด้านโน้นก็จะเป็นสายน่ารักนี่ก็มาชมกันได้ค่ะแล้วก็นะคะอีกหนึ่งรุ่นค่ะที่อยู่ฝั่งด้านโน้นนี่ก็คือเจ้าตัว X-Max นั่นเอง X-Max สามร้อยนะคะวันนี้เราก็มีข้อเสนอแล้วก็โปรโมชั่นให้กับทุกท่านอยู่มีหลากหลายสีให้กับทุกท่านได้เลือกนะคะถ้าบอกถ้าบอกสีทั้งหมดวันนี้พูดประมาณสามวันก็คงไม่หมดนะคะเพราะว่าข้อดีของ Yamaha เนี่ยเขามีดีแน่นอนค่ะว่าจะเป็นทั้งในส่วนของรูปลักษณ์รูปโฉมภายนอกหรือจะเป็นสมรรถนะในการขับขี่ค่ะเราออกแบบ ดีใจมาตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลยนะคะลูกค้าที่สนใจอยากจะได้ไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัวหรือว่ารถแนวสปอร์ตหรือว่าจะเป็นค่ะเจ้าตัว เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งห้าห้านะคะ Sport Heritage วันนี้ก็เรามีนะคะรถจอดโชว์พร้อมกับส่งถึงหน้าบ้านคุณเลยมาใช้บริการที่นะคะถาวรยามาฮ่าของเราไม่มีผิดหวังค่ะฟรีดาวน์นะคะต้องเน้นย้ำว่าออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์ฟรีดาวน์ฟรีทะเบียนพรบประกันรถหายและก็ยังมีของแจกของแถมนะคะ gift set จากยามาฮ่าเราจัดให้ไปเลยค่ะและวันนี้ห้ามพลาดนะคะใครที่มาแล้วใครที่ใช้รถจักรยานยนต์ยามาฮ่านำมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้ฟรีและใครที่ออกรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟรีกับทางถาวรยามาฮ่าค่ะนำรถของท่านนะคะมาเติมน้ำมันได้ฟรีเต็มถังนั่นเองค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะขออนุญาตเช็คความพร้อมของ ผู้เข้าสมัครนะคะทีมส้มตำตอนนี้มาครบแล้วมาครบแล้วนะคะชื่อทีมแรกก็คือจะมีแม่สาวน้อยมาแล้วใช่ไหมคะส้มตำนรกแตกก็มาแล้วสาวสะบัดช่อสวยสะบัดช่อก็มาแล้วสี่แซ่บคำสามก็มาแล้วครบทั้งหมดสี่ทีมนะคะเดี๋ยวช่วงเวลาการแข่งขันค่ะจะอยู่เวลาประมาณบ่ายสองโมงตรงตอนนี้เราก็จะให้ผู้เข้าแข่งขันค่ะได้เตรียมความพร้อมกันก่อนนะคะ เดี๋ยวช่วงเวลานะคะ สิบสามนาฬิกาค่ะเราจะเปิดรับลงทะเบียนนะคะสำหรับฟินแลลี่นะคะเราจะพาทุกท่านไปขับขี่รอบอำเภอภูเขียวจิสี่จุดนะคะเพื่อที่จะค้นหา อาร์ ซี โดยการสแกน คิว อาร์ Code ค่ะเราจะบอกใบ้ให้นิดนึงนะคะว่าสี่สถานที่ที่เราจะไปนี้มีอะไรบ้างนะคะจุดแรกที่เราจะไปนั่นก็คือจะเป็นร้านใหม่ฟินดำแล้วก็จุดที่สองนะคะร้านเก่าฟินแดงจุดที่สามสะพานคนเดินและก็จุดที่สี่จุดสุดท้ายทางเข้าถนนคนเดินค่ะเราจะพาทุกท่านไปเฟ้นหาไปค้นหานะคะเจ้าตัว อาร์ ซี ว่าอยู่จุดไหนจุดไหนนะคะเราจะพาทุกท่านขับขี่แรลลี่กันไปรอบเมืองภูเขียวและก็กลับมานะคะที่บริเวณของงานเรานั่นเองค่ะอย่าลืมนะคะเราจะมีการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นทั้งส้มตำนะคะแล้วก็กิจกรรมแรลลี่ค่ะรวมไปถึง cover dance และก็ยังมีค่ะในส่วนของมินิคอนเสิร์ตวันนี้จะเจอแน่นอนนะคะสองทุ่มตรงกับคอนเสิร์ตของคุณเบียร์พร้อมพงษ์ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะพักเสียงประชาสัมพันธ์สักครู่หนึ่งนะคะฟังเพลงเพราะๆจากทีมงานเราไปสักครู่เดี๋ยวกลับมาจะเจอกันอีกหนึ่งรอบค่ะ